นะครับ สวัสดีนะครับ ชาวแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับไฟ อ่าไฟตรงไฟเลี้ยวข้างกระจกนะครับ ไฟเลี้ยวข้างกระจกนะครับนะของเจ้าอ่า BMW นะครับนะเป็นไฟแต่งนะครับ เป็นไฟแต่งนะครับนะเป็นไฟ sequential ด้วยนะครับนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูตัวงานที่ติดตั้งกันแล้วนะครับ นะทุกท่านครับได้เห็นแล้วนะ นะครับ สวยงามครับนะสวยงามมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับมิติของตัวไฟ sequential เนี่ยนะครับ อ่าถ้าไปติดกับอ่า บางร้านนะครับ หรือบางเจ้าเนี่ยนะครับ ที่ตัวไฟ sequential เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวไฟกระจกเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิด อาการ lag นะครับความหมายของคำว่า lag ก็คือ มีการทำงานที่ช้ากว่า ไฟเลี้ยวปกตินะครับนะแต่ดวงนี้เนี่ยนะครับ แก้ไขเรื่องเหล่านั้นไปแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ จังหวะไฟ sequential เนี่ยนะครับ มีการติดดับที่พร้อมกันกับตัว ไฟหน้านะครับ ถึงแม้ท่านไม่ได้เปลี่ยนไฟหน้านะครับ นะอันนี้ไฟหน้าผมเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับนะบางท่านเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็จะไม่เกิดอาการนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ เข้ากับไฟหน้าทุกแบบนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ ติดต่อกันมาได้นะครับนะ inbox ได้เลยครับนะตอนนี้นะครับรีบสั่งซื้อกันได้เลย นะครับ ของมาแล้วนะครับ และมีจำนวนจำกัดนะครับ สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานนะครับ จะแปะคลิปไว้ที่ เพจนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ นำไปติดตั้งกันเองได้นะครับ หรือถ้าเกิดท่านใดไม่สามารถติดตั้งเองได้นะครับ ภายในพื้นที่บริเวณสักชลบุรีนะครับ หรือกรุงเทพเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปช่วยกันติดฮะนะครับนะ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับ Sequential Light ครับ Corner ครับ Mirror ครับ นะครับ ดูทั้งหมดทั้งมวลฮะ ครับ สวยงามครับ นะฮะสวยงามครับ ไม่ได้จำกัดได้แค่ เอฟ ยี่สิบ อ่า เอฟ สามสิบ นะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ จะชี้แจงอยู่ในรายละเอียดนะครับ ใต้คลิปนะครับ ติดตามกันได้ครับ ขอบคุณครับ